สวัสดีค่ะทุกคน ปีนี้นะคะ สองพันหกสิบสี่ ผ่านไปแล้ว หนึ่ง เดือน มันเร็วมากเลยอะ แล้วก็ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ หน้าที่การงานเจริญเติบโตตามสมควรดีไหมคะ วันนี้นะคะพี่เอ๋จะมาบอกว่าการที่เราแบบอาจจะยังติดปัญหาโควิด ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาการเมืองนู่นนั่นนี่นะคะ อันนั้นเป็นปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมได้ แต่ปัจจัยภายในที่เราสามารถควบคุมได้ด้วยตัวเราเองนะคะ ก็คือมองหาช่องทางใหม่ๆ ที่จะทำงาน ที่จะทำเงินให้มันแบบ เอ่อ เอาตัวเรารอดก้าวข้ามผ่านภาวะวิกฤตนี้ไปได้นะคะ ซึ่ง เอ่อ ตัวพี่เอ๋เองเนี่ยก็เริ่มทำธุรกิจนี้นะคะ ขายของดิจิทัลออนไลน์เนี่ย เริ่มหลังจากที่เกิดโควิดได้ สี่ เดือนนะคะ เริ่มทำจริงจัง สี่ เดือน จากวันนั้นที่รายได้เป็นศูนย์ จน หก เดือนผ่านไปนะคะ เดือนที่แล้วเนี่ยรายได้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ถือว่า พอใจในระดับหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่า ความฝันของพี่เอ๋ก็คือภายใน ไม่ใช่ความฝันต้องเรียกว่าเป้าหมายนะคะ ก็คือว่าภายในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก็จะ ตั้งเป้าไว้อยู่ที่เดือนละ สามแสน บาทต่อเดือนนะคะ อันนี้คือขายของดิจิตอลล้วนๆเลยนะคะ สามารถทำอยู่กับบ้านได้ ไปเที่ยวเดินทางก็ยังได้เงินเข้ามาเป็น passive ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น มันเป็นงานที่ดีมากๆ อยากให้ทุกคนได้เข้ามาเปิดใจลองเรียนรู้ดูนะคะ อย่าคิดว่าเราไม่เก่งคอมไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ไม่เก่งภาษาอังกฤษเพราะมันต้องขายของทั่วโลกเนาะ มันจะต้อง เอ่อ มีทักษะภาษาอังกฤษด้วยอะไรเงี้ย ก็ถ้ามีความพยายามมีใจสู้รู้ว่าขาดอันนี้แล้วจะไปหา ตรงไหนมาเติมอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะสามารถช่วยให้คุณก้าวข้ามผ่านวิกฤตต่างๆเหล่านี้ไปได้นะคะ วันนี้พี่เอ๋จะมา แนะนำให้ดูนะคะ ตัวอย่างที่พี่เอ๋ได้ไอเดียงานที่จะขาย ซึ่งเป็นงานที่เรารู้อยู่แล้วว่าตลาดมีรองรับ มีคนต้องการสินค้าชิ้นนี้นี่ชิ้นนั้นๆนะคะ ลองดูว่าเราจะหาไอเดียได้ยังไง อยู่ใน Facebook อยู่ในแอป Facebook ที่ทุกคนมีอยู่ในมือนี่เองค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ นี่นะคะ เข้ามาที่หน้า Facebook กันนะคะ แล้วก็ เวลาที่เราเล่น Facebook เนี่ย Facebook นะ มันจะเก็บข้อมูลของเราเวลาเรากดไป ดูอะไรต่างๆนานานะคะ มันจะเก็บข้อมูลของเรา แล้วมันก็จะนำเสนอในสิ่งที่ <coughs> นำเสนอในสิ่งที่เราสนใจเนี่ย เอามาให้เราดูบ่อยๆ บ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่าง พี่เอ๋เนี่ยชอบดูเข้าไปดูพวกงานกราฟิก งานดิจิตอลพวกนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหน้าฟีดของพี่เอ๋เนี่ยก็จะเจอพวกสปอนเซอร์ พวกโฆษณาของงานกราฟิกพวกนี้บ่อยมากเรื่อยๆเลยนะคะ อย่างเจ้านี้นะคะ ก็มาเจอเมื่อเช้านี้จริงๆเจอมา สองสาม วันแล้ว เจ้านี้นะเขาขาย เป็น template Instagram นะคะ Instagram template เขาขายยังไงบ้าง เขาขายว่า ใน สี่ร้อย วันเนี่ย ก็คือว่า Instagram เขาว่ามีสต็อกให้คุณถึง สี่ร้อย วัน สี่ร้อย เทมเพลตนะคะ เพื่อที่คุณเนี่ยจะไม่ต้องมานั่งปวดหัวคิดว่าพรุ่งนี้จะโพสอะไรวันต่อไปจะโพสอะไรนะคะสำหรับคนที่มันเอ่อไม่มีหัวคิดไม่ออกเนี่ยบางทีมันก็ตันนะคะ แล้วเพราะฉะนั้นพวกสินค้าอย่างเงี้ยจะไปช่วยตอบโจทย์ช่วยแก้ปัญหาเขาว่าถ้าคุณมีอันนี้ไปเนี่ยคุณไม่ต้องมานั่งเสียเวลาคิดอีกเลยว่าพรุ่งนี้คุณจะโพสอะไรบ้างนะคะ แล้วมันเป็นเทมเพลตที่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคุณซื้อไปแล้วคุณสามารถไปแก้สีให้มันเข้ากับสีแบรนด์ของคุณได้ด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นประโยชน์มากแล้วเขาก็บอกว่าตกเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ที่ชิ้นละ สิบ เซนต์เท่านั้นเองนะคะต่อหนึ่งเทมเพลตนะคะ เพราะฉะนั้นก็คุ้มมากๆสำหรับคุณแล้วเขาก็จะบรรยายสรรพคุณต่างๆนะคะว่าคุณจะได้อะไรบ้างนะคะสำหรับเทมเพลตเซตนี้นะคุณก็จะได้ สองร้อย viral quote นะคะ ก็มีพวกคำคม สองร้อย สองร้อย ชิ้น สองร้อย โพสต์ แล้วก็ หนึ่งร้อย engage question นะคะเอ่อเป็นโพสต์เกี่ยวกับ หนึ่งร้อย คำถามที่กระตุ้นให้ผู้ฟังหรือว่าพวก follower ต่างๆเนี่ยกระตุ้นให้เขามาปฏิสัมพันธ์มากดไลค์กดแชร์กดคลิกหรือว่าคอมเมนต์กับกับเรานะคะ อีกอันนึงก็คือ ห้าสิบ Inspire Beauty Tips นะคะ อันนี้เขาเน้นการตลาดเกี่ยวกับ Beauty Business นะคะ เขาก็จะบอกว่ามีทิปสำหรับความงามด้วยนะคะ ก็มีค่อนข้างครบเลยทีเดียวสำหรับ Beauty Business คุณแทบไม่ต้องคิดอะไรเลย แล้วก็ ห้าสิบ Funny นะคะ Would you rather questions ก็คือเป็นคำถามนะคะ บอกว่าคุณจะเลือกทำอันนี้หรือทำอันนั้นให้คนเลือก และนี้จริงๆมันก็เป็นอยู่ในหัวข้อ engaging questions ด้วยนะคะ มันจะทำให้ผู้คนเนี่ยชอบเข้ามาคอมเมนต์ ถ้าเราถามคำถามไปประเภทว่าช่วยโหวตหน่อย หรือว่าคุณชอบอันนี้หรืออันนี้มากกว่ากัน คุณชอบกินชาหรือคุณชอบกินกาแฟ คุณเป็นคนชอบหมาหรือคุณชอบแมวอะไรเงี้ย สิ่งต่างๆเหล่านี้เขาจะเรียกว่าพวก engagement นะคะ engaging มันจะทำให้คนอยากจะตอบคำถาม อยากจะมีส่วนร่วมกับคำถามนั้นๆมากขึ้นนะคะนะคะ แล้วก็เขาก็จะบอกว่าตัวอย่างของลูกค้าที่จะซื้อแพ็กเกจนี้มีใครบ้างนะคะ เขาก็จะบอกว่าเป็นคนที่อยู่ในวงการเป็นบล็อกเกอร์นะคะ พวก beauty สวยงามต่างๆนะคะ เป็น personal brand แล้วก็เป็นพวก business owner นะคะ แล้วก็ถ้าซื้อตอนนี้นะคะ ทั้งเซตเนี่ยก็คือจะลดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่เรามาดูกันว่าเราจะรู้ได้ไงว่า เราจะทำให้ลูกค้ากลุ่มไหนบ้างนะคะ อันนี้เป็นแพคเกจจิ้งของเขานะคะ เขาทำดูดีดูมืออาชีพมากเลยนะคะ โอเคค่ะ เอาเป็นว่าคือพี่เอ๋เนี่ยหาคอมเมนต์เก่าไม่เจอนะคะ คือก่อนที่จะแชร์มาเนี่ย มันมีคอมเมนต์แบบว่าเป็นหลายสิบคอมเมนต์อยู่นะคะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมาให้ความสนใจนะ แต่เขาก็จะถามว่า เอ่อ เดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยแล้วกัน เขาก็จะถามว่าคุณมี อ่า แพ็กเกจแบบนี้แต่ไม่ใช่สำหรับ beauty อันนี้เขากลุ่มเป้าหมายคือ beauty ไง มีแพ็กเกจแบบนี้แต่สำหรับช่างภาพไหม บางคนก็บอกว่ามีแบบนี้สำหรับสายแฟชั่นไหม สำหรับช่างทำผม สำหรับช่างทำเล็บ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เราเอาไปต่อยอดได้นะคะ เราเอาไอเดียของเขาไปนะคะ เราก็ไปทำเป็นแนวของตัวเอง แล้วก็เอาไปทำเจาะกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ เป็นราย รายตลาดไปเลยนะคะ คุณจะทำเป็นสำหรับช่างภาพต่อไปนี้ และโดยเฉพาะ เอ่อ กลุ่มสวยงาม กลุ่มช่างภาพพวกเนี้ย เขาจะต้องใช้ Instagram เยอะมาก เยอะมากเลยนะคะ เขาต้องใช้ Instagram สำหรับในการโปรโมทสินค้าเขา โปรโมทผลงาน โปรโมท portfolio ของเขานะคะ เพราะฉะนั้น Instagram ของเขาจะต้องดูดี มีดูมีความรู้ มีทิป มีเทคนิคต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าเราทำสินค้าตัวนี้ไปอ่ะ มันจะช่วยเขาได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ ถ้าคุณสนใจแล้วก็มีความชอบดีไซน์อย่างนี้นะคะ แล้วก็ดีไซน์จริงๆก็ไม่ยากมากนะคะ เพราะว่ามันไม่ต้องวาดต้องเขียนอะไรเนาะ อ่า ดูเข้าไปใน Pinterest ก็ได้ หรือเข้าไปใน Instagram ของคนดังๆ หรือว่าของคนดีๆ ที่เราคิดว่ามันสวยดีอะไรอย่างเงี้ย ดูว่าเขาดีไซน์ประมาณไหน จับเอาไอเดียมาแล้วก็ลอง create ในแบบของเรา สีสันในแบบของเรา สไตล์ของเราดูนะคะ แค่นี้คุณก็จะได้งานหนึ่งชิ้นขึ้นมาขายแล้วนะคะ สามารถถ้า ถ้าคุณยังไม่อยาก เอ่อ สมัคร Etsy ถ้ายังเรายังขายใน Etsy ไม่ได้นะคะ เพราะว่า Etsy ตอนนี้ที่เมืองไทยมันจะต้องใช้ PayPal ถ้าใครมี PayPal อยู่แล้วก็สมัครได้ขายได้ แต่ถ้าใครยังไม่มี PayPal เนี่ย ก็ เอ่อ ลงไว้ใน Instagram หรือมาทำโฆษณา ทำเพจแล้วก็ทำโฆษณาใน Facebook ก็ได้ ถ้าคุณทำโฆษณาใน Facebook มันเสียตังค่าโฆษณาก็จริง แต่ว่าคุณก็ เอ่อ ถ้าสมมติว่าสมัครขายได้แล้วเนี่ย คุณก็ได้รับเงินเข้ากระเป๋าโดย โดย <coughs> เข้ากระเป๋าเลยโดยที่ไม่ต้องผ่านคนกลางอย่าง Etsy นะคะ ก็ได้อย่างเสียอย่างนะคะ อันนี้ให้ไว้เป็นไอเดียว่าเราจะเล่น Facebook ยังไงให้ได้ไอเดียขายสินค้า แล้วก็ดูว่าสินค้านั้นๆมันมีความคนคนกลุ่มไหนที่ต้องการอยู่นะคะ หากลุ่มตลาดที่เราต้องการให้เจอนะคะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ